ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษศูนย์เด้งบนล่างนะครับศูนย์เด้งบนล่าง เด่นเมื่อวานนี้สามฮานอยเด่นมาหมดครับ แล้วก็อีกอย่างมาและเด้งบนล่างสามฮานอยเลย ยังไงวันนี้ฝากไว้ในใจเธอครับ <laughs> ลองพิจารณาดูครับ วันนี้ฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษวันนี้เด่น ห้าหก ครับผม ชอบห้ามากกว่าหกเล็กน้อยครับ จ่อครับ ศูนย์ห้า สี่ห้า หกห้า เก้าห้า สี่หก เก้าหก ครับ เอาตัวรองไปใส่หลักร้อยคือหกครับ สี่หกเท่ากับสี่เก้านะครับ สี่หกเท่ากับสี่เก้า ระวังให้ดีนะครับ สี่หกเท่ากับสี่เก้าไม่ต้องระวังแล้วคือถ้าใครชอบเล่นหรือมืออาชีพจริงต้องไม่น่าพลาดนะครับ สี่หก เตรียมกระดกไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษ ก็ลองฝากไว้พิจารณานะครับฮานอยพิเศษออกผล สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ แล้วมาลุ้นกันครับ ช่วยลุ้นนะครับ ช่วยลุ้น ช่วยลุ้นสำหรับฮานอยพิเศษ ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ แล้วก็ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ถ้าในคลิปมีโฆษณาอย่ากดข้ามนะครับ เพราะโฆษณากว่าจะได้ลงในช่องในคลิปไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผ่านหลายขั้นตอนนะครับ ในเมื่อมีโฆษณามาแล้วรบกวนกดดูด้วยนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่า รายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาของพวกท่านเลยนะครับผม ช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยการดูโฆษณาด้วยนะครับ คำว่าขอบคุณ ดีใจเดียบที่ขอบคุณครับ แต่ถ้าขอบคุณแล้วกดข้ามโฆษณามาไม่มีความหมายนะครับ ช่วยสนับสนุนกันด้วยครับ ขอบคุณมากครับ